สวัสดีค่ะ เช้านี้ทักทายเพื่อนๆ อยู่ในครัวเด้อพี่น้อง ทักทายเพื่อนๆ อยู่ในครัว ดื่มกาแฟ มาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพกันจ้า โอ้ย ตะเวน อยู่ในครัว ทักทายเพื่อนๆ อยู่ในครัว เช้านี้ยังไม่ได้ออกไปหน้าบ้านเลย พาไปชมบรรยากาศ ตะเว็นสิออกง่ายบ่มื้อนี้ นะ แม่ลิพาออกไปทางนอกจักหน่อย ชมบรรยากาศข้างนอกจักหน่อย เสียงดัง โอ้ย นกก็ได้ หลายแท้ ชมบรรยากาศ มาเบิ่งดอกไม้แม่ลิดูพุ่น ดอกโบตั๋นกำลังบานเลยพี่น้อง ดอกโบตั๋นกำลังสวยเลย สีออกชมพู โบตั๋นกำลังบาน สวยไหมคะ โบตั๋น โบตั๋น สามกระถางพุ้นเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ออกดอก อีกกระถางหนึ่งก็ได้ กระถางในเพิ่นก็บ่ออกดอก กระถางนี้ก็บ่ออกดอก หนาวโพดบ่ นี่เป็นกระถางเดียว ปกติเพิ่นสิหนากว่านี้อยู่ แต่บ่รู้เพิ่นเป็นอีหยังบุนี่ ดอกเพิ่นละบ่หลาย ทุกปีสิย้อยเต็มเด้ ดอกโบตั๋น มื้อนี้พาชมสวน ดึงกล้องด้านหลัง ดอกโบตั๋นสวยๆ พาชมบรรยากาศยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้าเช้า ที่หน้าบ้าน อันนี้ดอกเศรษฐี ดอกเศรษฐี หรือดอกโป๊ยเซียน เพิ่นว่า ดอกเพิ่นกำลังสะพรั่ง นี่สมัยแต่กี้ เพิ่นออกดอกจั่งซี้ สิมานับเด้พี่น้องนี่ นับเอาความโชคความลาภ เอาโชคเอาลาภ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 ดอก โชค โชคเด้อ โชคใหญ่ โชคใหญ่ มี 16 ดอก อันนี้ผักบุ้ง โอ้ย ยอด เอาไปอันลวกใส่มาม่า ผักบุ้งจีน อันนี้ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีน ว้าว กะหล่ำแม่ลิ กะหล่ำจุ่มน้ำหมอกพี่น้อง มาเบิ่ง น้ำหมอก น้ำหมอก น้ำหมอกมาค้างอยู่ใบกะหล่ำ โอ้ย พุ้นนะ พุ้นนะ หนาวเย็นคักบ่พี่น้อง เบิ่งดูพุ้น หนาวคักปานใด มีหน้าดอก มีน้ำค้าง มาค้างอยู่ น้ำหมอกจ้า น้ำหมอก หนาวเย็น ว้าว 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 กะหล่ำดอกออกดอกแล้วพี่น้อง ออกดอกแล้ว กะหล่ำดอกออกดอกแล้ว พุ้น สองดอก อันนี้ดอกที่สาม ป๊าด ดอกนี้ดอกใหญ่แล้ว สิพอกินแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกเบ้อเร่อเลย สิได้กินแล้ว สิได้ผัดแล้วนี่ สิได้ไปผัดแล้ว กะหล่ำดอก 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 ว้าว ดอกเบ้อเร่อเลย ว้าย เป็นเบิดทุกต้นแล้วพี่น้อง กะหล่ำดอกแม่ลิ เป็นเบิดทุกต้นแล้ว จะได้อยู่ได้กินแล้ว จะได้เอาไปผัดแล้ว กะหล่ำดอก กะหล่ำดอก พาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเบิ่ง บรรยากาศ ตะเว็น ตะเว็นกำลังสาดส่องเบิ่งท้องฟ้า สีสวยเลย สีฟ้า ท้องฟ้ากำลังขึ้น บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าที่หน้าบ้าน ว้าว นกกำลังออกหากินพุ้นน่ะ บินเป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง เบิ่งนก เห็นบ่น้อ เพิ่นอยู่สูง กำลังบินเป็นหมู่เป็นหมู่ไป พาชมบรรยากาศยามเช้า ท้องฟ้าสวยๆ ท้องฟ้าสีสวยๆ พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ชนบท บ้านแม่ลิ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ